คติธรรมทางพุทธศาสนากล่าวไว้ว่า ในอัตภาพร่างกายของคนและสัตว์ที่เกิดขึ้นในโลกนี้ มีกายซ้อนกันอยู่3ชั้นคือ กายธรรม จิต1กายทิพย์นามกาย1กายเนื้อรูปกาย1กายธรรมจิต1เป็นกายชั้นในสุดของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายที่มีเป็นอยู่และดำรงไว้ซึ่งความรู้ของตนเองตลอดทุกกาลสมัย โดยมิได้เกิดจากเหตุปัจจัยทำให้มีให้เป็นเลย และเห็นด้วยตาเนื้อไม่ได้ ความรู้ของคนก็รู้อย่างคน ความรู้ของสัตว์ก็รู้อย่างสัตว์ ความรู้ของพระพรหมก็รู้อย่างพระพรหม ต่างกันเป็นพวกๆไป มีปรากฏในอัคคสูตรว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คำว่ากายธรรมก็ดี กายพรหมก็ดี ล้วนแล้วแต่เป็นชื่อของตถาคตทั้งสิ้น ไม่เคยเกิดไม่เคยดับหาย สูญไปไหนเลย กายธรรมนี้เมื่อได้เข้ามาสู่ในโลก คือเป็นคนหรือเป็นสัตว์ก็ดี ก็เป็นประธานของสังขารธรรมทั้งหลาย และมีคุณภาพปราดเปรียวว่องไว ในการเคลื่อนตัวไปรับรู้อารมณ์ได้อย่างรวดเร็วที่สุด ไม่มีวัตถุทึบขวางใด กีดกั้นไว้ได้เลย และอยู่เหนือการเกิดการตายของสังขารธรรมอย่างสิ้นเชิง นั่นก็คือกายธรรมเป็นอมตะธรรม กายทิพย์หนึ่งกายทิพย์หรือนามกายหรือนามรูปหรือทิพยกายหรือโอปปาติกะหรืออธิสมานกาย มองไม่เห็นด้วยตาเนื้อ เป็นกายละเอียดที่ห่อหุ้มกายธรรมไว้ กายทิพย์เป็นกายที่เกิดจากจิต ยึดถือความนึกคิดถึงอารมณ์ไว้ ดังนั้นจึงสามารถเคลื่อนไหวออกจากความรู้สึกนึกคิดเรื่องหนึ่งไปยังอีกเรื่องหนึ่งได้อย่างรวดเร็วเหมือนกายธรรม และเปลี่ยนคุณภาพเป็นผ่องใสบ้าง เศร้าหมองบ้างตามความคิดปรุงแต่งให้เป็นไป ไม่ได้ดับตายหายสูญไปไหน ตลอดเวลาที่เวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏจักร แต่ถ้าปฏิบัติมรรคมีองค์8จนแยกเรื่องที่นึกคิดออกไปได้อย่างสิ้นเชิง จนบรรลุอรหัตผลแล้ว กายทิพย์จึงแตกตายสนิท ดังนั้นเมื่อรูปกายเนื้อแตกตายก็จะไม่มีกายทิพย์จุติ ปฏิสนธิต่อไปอีก กายเนื้อหรือรูปกาย เป็นกายหยาบประกอบด้วยธาตุดินน้ำลมไฟ เกิดจากบิดามารดา เติบโตด้วยข้าวสุกขนมสด มีทวาร5แห่งสำหรับรับรู้อารมณ์ภายนอก คือทางตาหูจมูกลิ้น และกายสัมผัส มีอายุยืนเพียงชาติเดียว สั้นบ้าง ยาวบ้าง แต่ไม่เกิน100ปีเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ตาย กายเนื้อสามารถแลเห็นได้ด้วยตา เป็นกายชั้นนอกที่สุดของคนและสัตว์ทั้งหลาย สรุป ในอัตภาพร่างกายทั้งหมดของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย มีจิตหรือกายธรรมเป็นประธาน ซ้อนอยู่ภายในกายทิพย์ และกายทิพย์ก็ซ้อนอยู่ภายในกายเนื้อ รวมเป็น3ชั้นด้วยกัน กายทั้ง3ชั้นนี้มีความเป็นอยู่เกี่ยวเนื่องและเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกันตลอดเวลา คำว่าเกิดตายหมายถึงการเกิดและการตายของรูปกายเนื้อเท่านั้น คำว่าจุติปฏิสนธิหมายถึงการเคลื่อนออกและการหยั่งลงเกิดของกายทิพย์ซึ่งเป็นกายอุบัติขึ้นทางจิตโดยเฉพาะกายทิพย์ไม่ได้เกิดตายตามกายเนื้อไปด้วย นามกายบางทีก็เรียกอธิสมานกาย กายที่มองไม่เห็นด้วยตา จัดเป็นกายละเอียดที่ซ้อนอยู่ภายในกายเนื้อของคนและสัตว์ทุกรูปนาม มีอวัยวะใหญ่น้อยครบถ้วน และมีอินทรีย์ไม่บกพร่อง แต่ไม่อาจแลเห็นได้ด้วยตาได้ ในคัมภีร์พระอภิธรรมเรียกว่านามกาย อันได้แก่ เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ รวม4ประการ กายที่เป็นกายที่เกิดจากจิต ยึดถือความนึกคิดอารมณ์ไว้ มีความว่องไวปราดเปรียว เช่นเดียวกับจิต คือ สามารถเคลื่อนผ่านทะลุวัตถุ แท่งทึบหนาที่อยู่ไกลๆ อย่างไม่มีขีดจำกัด เพื่อออกไปรับรู้อารมณ์ต่างๆภายนอกกายเนื้อ ได้โดยสะดวก และไม่เสียเวลาแม้แต่เพียงวินาทีเดียว เพียงแต่นึกน้อมเท่านั้นก็สำเร็จประโยชน์ได้ภายในลัดนิ้วมือเดียวเท่านั้น เมื่อกายเนื้อซึ่งมีกายทิพย์ซ้อนอยู่ตายลง กายทิพย์ก็ต้องจุติเคลื่อนออกไป โดยจิตจะยึดอารมณ์ที่ประทับไว้ที่ใจทำไว้ในอดีตเป็นปฏิสนธิวิญญาณ หยั่งลงสู่ครรภ์มารดาที่มีเหตุปัจจัยพร้อมคือมีประจำเดือนและอยู่ร่วมกับบิดาพอดี สร้างกายเนื้อชุดใหม่ตามกำลังของกรรมที่ทำไว้ ซึ่งจะได้ใช้เป็นสื่อสำหรับรับรู้อารมณ์ในภพชาติต่อไปอีก ในระหว่างปฏิสนธิวิญญาณหยั่งลงสู่ครรภ์มารดาจนกระทั่งคลอดออกมาได้ 45 วันนั้น กายทิพย์ยังไม่สามารถใช้สอยร่างกายเนื้อให้รับรู้อารมณ์ได้ กายที่จะทำหน้าที่คุ้มครองปกปักรักษาให้เจริญเติบโต จากนั้นจึงค่อยฝึกบังคับร่างกายทารกให้รู้จักวิธีรับรู้อารมณ์ โดยเริ่มฝึกตั้งแต่ให้รู้จักนึกคิด เหมือนดังที่เคยบังคับร่างกายเนื้อชุดเก่าที่ตายไปแล้ว ให้รับอารมณ์ได้เหมือนในชาติที่แล้วเช่นเดียวกัน เหตุที่กายทิพย์หรือญาณบารมีของเราเกิดต่อไปอีก เนื่องจากกายทิพย์เกิดจากจิตพอใจและเข้าไปยึดถือความรู้สึกที่เกิดขึ้นเนื่องด้วยอารมณ์ไว้ ดังนั้นถ้าจิตยังคงมีความพอใจเข้าไปยึดถืออารมณ์ไว้ตราบใด ก็จะสร้างกายทิพย์ให้มีอายุยืนยาวได้ตราบนั้น กายทิพย์จึงมีอายุยืนยาวตลอดเวลาที่เวียนว่ายอยู่ในสังสารจักรนี้ แต่ถ้าปัจจุบันนี้ผู้ใดปฏิบัติมรรคมีองค์8อันมีสัมมาสมาธิเป็นบาทฐานแล้ว ย่อมสร้างพลังจิตในการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายออกไปได้ ดังนั้นจึงสามารถสกัดกั้นความปราดเปรียวของกายทิพย์ให้อ่อนกำลังลงได้ ถ้าปฏิบัติมรรคมีองค์8ถึงขั้นบรรลุอรหัตผลแล้ว กายทิพย์จะตายทันที คงเหลือแต่จิตบริสุทธิ์ที่เรียกว่า กายธรรม อันเป็นแหล่งกำเนิดของคุณธรรม ความดีทั้งหลาย ซึ่งเป็นพุทธสภาวะที่สงบ สว่าง สะอาด ร่มเย็นเป็นสุข จิตบริสุทธิ์ชั้นพุทโธนี้จะหลุดพ้นจากการครอบงำของอารมณ์ทั้งหลาย ไม่ปรุงแต่งให้เกิดกายทิพย์ ซึ่งเป็นเหตุให้สร้างภพ สร้างชาติใหม่อีกต่อไป การที่เราได้มีโอกาสได้เจอญาณบารมี หรือเทวดาประจำตัวหรือกายทิพย์ของเรา เพราะก่อนหน้านั้นเราไม่เคยเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของกายทิพย์เลย จึงทำให้กายทิพย์ของเราจองจำอยู่ในอารมณ์ของวิญญาณ ปัจจุบันนี้เราได้เจอเทวดาประจำตัวแล้ว ได้เจอญาณบารมีของเราแล้ว ให้ปฏิบัติตามมรรคมีองค์8และก็ให้ขึ้นสู่กายธรรมให้ได้ เราก็จะเข้าใจความหมายของการตามหา เทวดาประจำตัวค่ะ